วันนี้มาร้านน้องชายเชฟโน้ต
มาแบบบอกกูชั่วโมงหนึ่ง
ใช่มาเลย
แล้วก็ไม่มีเฮียถ่ายด้วย
เอามาแบบไม่ต้องเตรียมดิ
เวลาไปกินร้านอาหารอย่างแรกเนี่ยต้องตัก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยต้องดีดอย่างงี้ปับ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 
นี่ตัวเล็กสุดแล้ว
โอ้
สักยี่สิบโล
โหตายแล้ว โอ้ย
ชิงเป็นไงพี่
บอกตรงๆอะไรรู้ไหมกูกูเห็นแล้วกูท้อว่ะ
กินอย่างละคำตัวละชิ้น
แม่งแบบ
กินซะให้สมอยาก
กล้องไหนรับกูทีเอากล้องนี้มาจัดไป
โอ้โหดูมือดิเนี่ยดูแม่ดูมือดิมีแต่มันกุ้งเนี่ย
อืม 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 สัตว์ขึ้นสมองไอ้เหี้ย หมดยังฮะ
หมดยังไม่หมดพี่เหลือเยอะพี่กินปลาซาซิมิกันดีกว่า
นี่บ้านปูไข่ดองกูยังไม่ได้ถึงปูไข่ดองเลยนะ
ปูไข่ดองต้องกินอันสุดท้าย
อ๋อโอเค
เพราะมันเป็นเมนูที่ทำให้ผมรวยพี่ใช่ไหม
สุดยอดมากบ้านปูไข่ดองครับมาได้เลยแนะนำ สุดยอดสุดยอด อ่าวันนี้มาร้านน้องชายอีกครั้งหนึ่งเชฟโน้ต
มาแบบบอกกูชั่วโมงหนึ่ง
ใช่มาเลย
แล้วก็ไม่มีเฮียถ่ายด้วย
เอามาแบบไม่ต้องเตรียมดิเราไม่ต้อง set up เราแบบ real ๆมีอะไรให้กินวะวันนี้มาไม่ได้บอกนี่คือ
มี กุ้งมังกรมี
อ๋อมีกุ้งมังกรล็อบสเตอร์
ได้มีปลาอยู่บ่อนี้นิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยดูเจ็ดสีหน่อยสิเจ็ดสีหน่อยสิ
โกหยิบดิ
นี่กี่โลกี่โล
นี่มันสักโลสองไหม
โอ้โลสอง
โอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ย
นี่นี่ ตัวนี้นี่นี่นี่เป็นเป็นเลยนี่น่าจะเฮ้ยนี่น่าจะสองโลเปล่าเนี่ย
โอ้ย ไม่ถึงพี่
เฮ้ยไอ้เกะเฮ้ยเฮ้ยเรื่องยากก็ไม่ต้องเอามานะ
เวลาเราเวลาไปกินร้าน เวลาไปกินร้านอาหารอย่างแรกเนี่ยต้องตัก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยต้องดีดอย่างงี้ปับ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 มีอะไรอีกเอามีอะไรเอาตรงนี้
ยังมีนี่ นี่เป็นเป็นเป็นปลาปลาปลากระพงธรรมชาติแล้วก็มีปลาเก๋าไอ้โกโก้จะมาตักกันเร็ว
อ๋อ นี่เก่า โอ้ย
อันนี้เป็นเก๋าปลามุกเก๋ามุกแล้วก็จะมีปลาเก๋าดำธรรมชาติ
เหลาดำธรรมชาติแล้ววันนี้มาที่นี่ต้องกินอะไร
ไม้นี้ต้องกินปูดองกินปลาลวกปลาเป็นสักอย่างหนึ่งแล้วก็กินมีหอย
อ่า
มีหอยวันนี้มีหอยไทยเผา
หอยไทยเผา
ใช่ไทยเผา
และในตู้อะไรตู้อะไรเนี่ย
อันนี้ตู้ไดเอชพี
ไดเอท
ใช่นี่ปลาที่ผมเราตกมาอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยปลาผมตกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ผมผมผมมีเรือประมงใช่ไหม
อ๋อนี่ตกมา เออ
เราก็ตกเองอย่างปลากระพงที่พี่เห็นเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวผมให้พี่กินนี่กระพงไดเอช
เอ้โหนี่เฮ้ยทำไมต้องลอกหนังอะ
อันนี้เราไม่ได้ลอกพี่เราตัดเขาเรียกอะไร เลาะเกล็ดออก
ทิม อ๋อแล้วเกล็ดออก
ใช้มีดเราเพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยเวลาฝรั่งเวลาฝรั่งเขาทำไอ้พวกเขาเรียกอะไร ทำปลาหนังกรอบที่เป็นสเต็กอะ
อืม
ไม่งั้นเวลาหนังขอบมันมีรอยตรงเกล็ดใช่ไหมมันหยุ่นมันทอดไม่กรอบไง
อืมนี่เอ็ดกี่วัน
อย่างนี้ประมาณสักสามวัน
สามวัน
พี่จับดูดิมันยัง firm อยู่
ใช่ สามวัน
สามวันมันขึ้นอยู่กับว่าสายพันธุ์ปลา
ว้าวไดเอทกับปลาสดต่างกันไงอ่ะ
ก็มันทำให้น้ำมันออกไปคราวนี้ไอ้ปลาเมืองไทยไม่เหมือนปลาญี่ปุ่นปลาญี่ปุ่นมันมีไขมันเนี่ยพี่เวลากินมันมีไขมันแตกในปลา
อืม
ปลาเมืองไทยมันมี texture กับ flavor คราวนี้เนื้อมันจะจืดโดยส่วนมากเพราะไขมันไม่มีรส
อืม
เราก็ต้องเอทให้เนื้อมันเซ็ตหน่อยมันจะมีรสชาติ
อ่าเพื่อเพิ่มความลึกซึ้งของรสชาติเข้าไป
จัดไปครับผม
ไป ทีมงานไปตักปลาหมอมาหน่อยอ่ะมาดูปลาหมอหน่อยวุ่นวายหน่อยนะวันนี้มาเราไม่ได้มีการ set up นะครับอันนี้เป็น real ๆจริงๆไม่เพราะถ้าบอก
เพราะว่าบอกก่อนมาชั่วโมงหนึ่งครับแล้วก็เรียกเราเข้ามาบ้านกูเลย
ไม่ใช่แล้วพอบอกก่อนก็ไม่ให้กูมาไงก็แม่งชวนกูไปลำบากอยู่นู่นอะไรก็ไม่รู้
บอกว่ามากิน บอกให้มากินข้าวสบายๆไม่ต้องถ่าย
ก็วันนี้อยากมาก็ว่างไงก็มาเลย
แล้วพ่อจะกินเหล้ายังไงพ่อมาสิบเอ็ดโมง พี่ดูหมึกเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยหมึกใหญ่มากเลยหมึกกระดอง
ไม่หมึกต้องเป็นหมึกหมึกหอม
หมึกอ๋อหอมเหรออุ้ยเหมือนหมึกกระดอเลยอ่ะ
แมงเบียตัวเล็กๆมาให้พี่เลย
หมึกกระดอนิโกอ่ะ
มึงตักถูกตัวปะเนี่ย
เอา เอา ทำไมอ่ะทำไมมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เหลืออยู่สองสามตัวนะ
หมอโอ้โห
พี่อย่าไปเปียก
เฮ้ยเปียกเหรอเฮียกูต้องไปวางไม่หมอ
นะตัวเล็กสุดมาบอมแล้ว
ฮะ อันนี้เลี้ยงโชว์หรือว่าอะไร
ขายทุกวันวันละสองตัว
ขายทุกวัน
ต้องแล่ตอนเช้าอยู่แล้ว
อ๋อต้องแล่เช้าโอ้โห
เปียกไหมล่ะ แต่แม่งดุแม่งกัดเรื่องเรื่องอ่ะ
เอา หมอทะเลใช่ไหม
ใช่
มาที่นี่ก็ต้องไม่พลาดหมอทะเล
ใช่ใช่จะทำให้อยู่แล้ว
หนึ่งไง
เราทำเป็นลวกธรรมดา
ลวกนะลวกจิ้ม
ลวกผัดชาแล้วแต่พี่แต่ส่วนมากคือพยายามพยายามจะขายไม่ให้มันจานใหญ่ไป
โอ้โหตายห่าแล้ว ระวังกัดนะ
เออเก่งมากนี่ตัวเล็กสุดแล้วสักยี่สิบโล
โอ้ โหตายแล้ว โอ้ยยี่สิบโลเฮ้ยไม่ต้องเอามาเดี๋ยวมันดิ้นแถวนี้
ไปทำเลย
เอาทำเลยเหรอเอามาทำเลย
เอามาเลยมากิน
ทำเลย
หอยแครงมา
เอาหอยแครงมาดูดิ
ทำเลยตรงนี้เลยทำเลย
เอาเอาทำเลย
นี่ต้องทำอิเคจิเมะไงพี่ป่า
โอ้ เฮ้ย
เรียบร้อยเสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้วเหรอ
นี่ตายแล้ว
ทำไมเขาต้องทำอีเคจิเมะนะ
เวลาอย่างนี้พี่การอิเคจิเมะเนี่ยคือการปิดชีพปลาแบบว่าเขาเรียกอะไรอย่างสงบที่สุดอย่างที่สองเนี่ยคือที่เขาเอาลวดแทงตรงกลางเนี่ยเขาจะทำให้ตัวกดไขกระดูกเขาตายสนิท
อืม
ปลาเนี่ยมันจะมีกรดอะมิโนอยู่ในตัวถ้าเกิดว่าเราไม่เอาลวดใส่ตรงกลางเนี่ยแล้วมันตายไม่สนิทเนี่ยมันก็จะหลั่งกรดอะมิโนปลามันจะมีรสเปรี้ยวแล้วก็มีเรื่องของเลือด
อืม อ่า อืม
พออิเคจิเมะเสร็จอย่างเงี้ยเราสามารถเอาเอาเลือดเขาออกได้เวลาเราจะเก็บปลาให้ได้นานใช่ไหมพี่หรือว่าเราจะทำปลาไดเอชหรือปลาบ่มแบบคนญี่ปุ่นทำ
อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่าเวลาปลาจะเสียเนี่ยมันเกิดจากการอย่างแรกคือเลือดคือแบคทีเรียกับจุลินทรีย์
อืม
ถ้าเราไม่เอาออกมันก่อนนะแล้วปลามันก็จะเก็บไม่ได้เก็บไปก็เน่า
อืม
เนี่ยแล้วเนี่ยเราจะเอาเลือดออก
นี่คือโอ้โห ปี๊ดเลย
นี่เรานี่เราตัดเราตัดแค่ที่เหงือกเขาให้เส้นเลือดใหญ่เขาออกมันจะออกปี๊ดอย่างนี้เลยเพราะบางคนเวลาเราไปซื้อปลาตลาดมาเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำแบบเนี้ย
อืม อืม
ยังไงเลือดมันค้างอยู่ในปลาที่เรากินไม่ได้แล้วสูงมันขาว
คือมานี่ก็ต้องปูดอง
ใหญ่ ปูดองปลาหมอทะเล
ปลาหมอทะเล อ่าหอยหอยได้ไหม
หอยแครงหอยแครง
หอยแครงดูหอยแครง
นี่เป็นทุกตัว
เสียดายนะผมไม่กินหอยแครง ผ่าหาง
ไม่จะเอาเลือดออกตรงกลาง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 กระดูกกลางมันมีเลือด
เอาเลือดออก อืม
แต่อันนี้สำคัญที่สุดในการทำปลา เนี่ยพี่ดูดิเด็กมันต้องกดท้องเอาเลือดออกเพราะถ้าเกิดว่าเลือดไม่ออกนะยังไงก็กินไม่ได้
ต้องกดท้อง โอ้โหนี่ก็คือแล้ววิธีการพวกนี้นี่เรียนรู้มาจากไหนอ่ะ
ตอนแรกก็ดูจาก YouTube มั่งเคยไปดูคนอื่นที่เป็นคนทำปลาเขาทำมั่งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายพอเราทำเองอ่ะผมทำปีหนึ่งแม่งเกือบห้าร้อยตัว
อืมมันก็เลยเก่ง
มันก็มันสามร้อยกว่าตัวสี่ร้อยตัวจนที่หลังๆห้าเลย
เก่งไปเองเลยเพราะว่ามีประสบการณ์
ทำทุกวันพี่
ทำทุกวัน
ไปปล่อยเขาแล่ไปนะ
อ่ะไปเราไป
กินข้าวดีกว่า
เออขึ้นโต๊ะดีกว่า
เปิดวงเปิดไวน์รุ่งกว่า
เฮ้ยแต่เช้าเลยเหรอ
เปิดเลยรออะไร
เอออันนี้โซนอะไรโซนอะไร
นี่โซนที่ฆ่าป่า
เมื่อกี้ก็ฆ่าป่านี่แม่งก็ฆ่าป่าอีกแล้ว
อ่าเมื่อกี้โดยปกติอ่ะผมจะเอาไว้ทำเป็นซาซิมิเพราะมันอยู่ในห้องแอร์
อ่า อ่า
แล้วก็ปิดไม่ให้มันมีกลิ่นไม่ให้มันมีอาหารอื่นเข้ามาแมลงวันจะไม่เข้าข้างหลังเนี่ยมันเป็นโซนที่เขาฆ่าปลาเพียงแต่ว่าเราจะที่กว้างหน่อยเพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่มีแมลงวัน
โอเค นี่กุ้งโอ้โหใหญ่มากนี่กุ้งกับกั้งใช่ไหม นี่
ไม่กั้งเนี่ยมันน็อกให้พี่กิน
นี่ตัวใหญ่มาก
ลายเสือเนี่ย
ใหญ่มากใหญ่มาก
มีทุกไซส์ก็แล้วแต่พี่อยากกินไซส์ไหนจะเอาตัว
เอาใหญ่ดิโหลายเสือต้องกินใหญ่
มาให้นี่ใหญ่ทุกไซส์
นู่นด้วยนู่นด้วย
เพราะเป็นปูไข่ที่เอาไปทำในลูกค้าตอนวันลูกค้ามาจอง
กุ้งแม่น้ำโหใหญ่มากนี่สองตัวโลนะมั้ง
นี่ได้ประมาณสักสองตัวโลได้
นี่ใหญ่มากใหญ่มาก
เปิดนี่ตัวนึงเปิดมา
นี่ใหญ่นะใหญ่นะสองตัวโล
ใหญ่พี่มีใหญ่กว่านี้นะ
มีอีกเหรอ
แต่ผมว่าใหญ่กว่านี้กินไม่ค่อยอร่อย
เออเท่าแขนเลยนะ นี่เกือบเท่าแขนเลย
ใหญ่กว่านี้เยอะแยะคือมันมีทุกไซส์เลยพี่กุ้งแม่น้ำอ่ะเพียงแต่ว่าเราไซส์ไหนเรากินแล้วพอดีกว่าเพราะใหญ่กว่านี้
อืม
มันจะทำกับข้าวยากอะ
เออ
หัวก็บ้านๆนะพี่นะ
ครัวผัด ครัวทอดครัว
กัวทอดกัวผัดใช่
สารพัดสารเพเลยอ้าวเข้ามาดูในร้านหน่อยในร้านนี่หรูหราอลังการ
ในร้านมีสามสามโซนนะพี่เก้าห้องวี
เออ
ไอ พี
โอ้เก้าห้อง วี ไอ พี สามโซน
ใช่
โอ้โห นี่เข้ามานี่แล้ว
ไปเดี๋ยวเรากินห้องนี้เปิดไวน์ร้อยเลยน้อง
เฮ้ยไม่ต้องวายหรอกมันเช้าอยู่กินข้าวก่อน
มันต้องมีแบบว่าล้างปากไหมพี่
เออ ล้างปากเลยเหรอเฮ้ยไม่ต้องหรอกมันเช้าไปอ้าวนี่ไงคนกินหอยแครงมานั่งรออยู่นี่ละ
เชิญเลยครับรอสักครู่
เธอกินหอยหอยแครงไหมหอยแครงเขาตัวเท่ากำปั้นเนี่ย จริง
มันไม่ใช่หอยคางนะพี่ต้อย
เออหอยแครง
เพราะหอยคางมันเป็นคนพี่เจกบอกผมมา
หอยคางจริงๆมันก็มีไม่ใช่อ้าว โน้ตแม่งหาเรื่องให้กูอีกแล้ว แม่งหอยคางจริงๆมันก็มีไหนของใครของ
อยู่อยู่กับหืมน้องๆพวกนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่
เขาเป็นคนริเริ่มเลยนะไม่ใช่ผมอะ
ไม่อะไร
ปกติผมกลัวเมียใครก็รู้ที่ที่อูซินเดอเรลล่าเที่ยงคืนวิ่งกลับบ้าน
เออใช่ใช่ใช่น้องเขาเที่ยงคืนกลับบ้าน
มีแต่ลูกพี่นะผมเที่ยงคืนแล้วลูกพี่อยู่ต่อตีสามเงี้ย
โอ้
ผมว่าหนีกลับก่อนอยู่แล้ว
ไม่ไม่เคยทำแล้วเลิก นั่นน่ะมากินข้าวเหอะ
เออ ไปกินข้าว
ข้าวกินข้าวกิน มันไม่ทะเลาะกัน
ไป ชิงเป็นไงพี่ รายการที่ได้พี่บอกว่ากูอยากกินซีฟู้ดไงจัดไปเลยครับสิบห้าอย่าง
บอกบอกบอก บอกตรงๆอะไรรู้ไหมกูกูเห็นแล้วกูท้อว่ะ
กินอย่างละคำตัวละชิ้น
แม่งแบบ
กินซะให้สมอยาก
มันมันมันเยอะมากอ่ะแล้วมันเยอะไปไหนวะแล้วมีแต่ละตัวนี่มันน่าแดกทั้งนั้นเลยอ่ะโน้ต
เอาพี่ไปลุยเริ่ม
ไม่เดี๋ยวกินนี่ก่อนเนี่ยซีฟู้ดอันเนี้ยแม่งสุดยอดซีฟู้ดละ
ไม่ใช่ละ
นี่กะปินะครับคุณจะคิดว่าผมร้านผมขายแต่ซีฟู้ดซีฟู้ดอย่างเดียว
นี่ ก็นี่ไงเนี่ยแม่ง
กะลามผักกะปิ
เนี่ยน่าแดกสุดละ
เอานั้นก่อน
ซีฟู้ดอะไรก่อนอ่ะ
หอย
เอาให้ให้
หอยท้ายเผาเนี่ยพี่เป็นเมนูที่
ให้เชฟเชฟเขาเป็นคนแนะนำแล้วกันอ่ะ
หอยเผาเป็นเมนูที่มันเป็น season
อืม
ปีหนึ่งมีอยู่มาสามเดือนซื้อจากสตูที่เดียว
อ่า อ่าคุณต้อยแดกตามเชฟ เอา
หอยอะไรคะอันนี้
คนละคำ
หอยท้ายเผาพี่
หอยเผาที่กินเปล่าได้ไหมหรือว่าต้องกิน
หอยท้าย
เปล่าเลยพี่เพียวๆเลย
กับซีฟู้ดนะ
คือหอยพวกนี้มันเป็นเมื่อก่อนไม่ได้มีในเมืองไทยพี่มีอยู่เอ่อมีอยู่ที่อินโด
เฮ้ยโน้ตโน้ตพี่ไม่สูบซิก้าแล้วพี่เลิกแล้ว
แต่พ่อ
เออ ดูจาน
ผมเผื่อไว้ให้ไง
ดูจานใส่ใส่ของ
อันเนี้ยหอยเนี่ยปกติมันอยู่อินโดไม่ได้อยู่เมืองไทยพี่
อืมอร่อย
อืม
อืมหวานหวาน
หวานติดลิ้นไปเลย น้ำจิ้มที่เราผมทำนะร้านเนี้ยพี่เราทำน้ำจิ้มออกมาซีฟู้ดมันจะไม่มันจะมีสีเขียวอันเปรี้ยวสีเต้าเจี้ยวเป็นอันเค็ม
เฮ้ยพูดช้าๆดิอย่าเป็นเป็นปืนกลดิกลัวกูฟังไม่ทันนี่คือเขาเสิร์ฟมาคู่กันก็คือซีฟู้ดพริกเขียวกับเต้าเจี้ยวพริกแดงแล้วกันอ่ะ
ใช่ ได้
ง่ายๆเออ
ถูกต้องรสชาติจะไม่เผ็ดนะพี่เพราะว่าเราทำเราไม่อยากให้
อืม
after มันเป็นรสเขาเรียกอะไร after เป็นรสซีฟู้ด
อ่ะแดก
เราปั่นให้ละเอียดเพื่อจะให้ after เป็นรสปลา
เนียนๆเปรี้ยวๆอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะไม่ให้ไม่ให้เผ็ด
เนียนๆเปรี้ยวๆ อีกอันเค็ม ไม่เผ็ดเพราะว่า
แต่จัดนะ
จัดเปรี้ยวเค็มไงแต่ไม่เผ็ด
ไม่ให้เผ็ดแต่จัด ทำดีเค็มเนี่ย
อืม
เปรี้ยวเค็มแต่ไม่เผ็ด
เออไม่เผ็ดแต่จัดนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่จัดนะ
อยากเผ็ดเอานี่เลยเอานี่เลยอยากกิน ปลาลวกไหมพี่
คืออืมอ่ะเอาให้กินอะไรต่อนะ
โอ้
นี่
นี่ปลานี่อ่ะแดกแดกตามเชฟแล้วกันวันนี้
มา วันนี้ตามผมหน่อยขอโทษนะคร
กูไม่มีสิทธิ์เลือกัอะวันนี้กูไม่มีสิทธิ์เลือก
บ ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับเดินไปเดินมานะครับ
ครับ
นี่อาหารแม่งหมดร้านหรือยังเนี่ย
ยัง
นี่แม่งมาเรื่อยๆเลยเนี่ยเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาก่อนเอาก่อนเยอะไปเยอะ
เฮ้ยแม่งเต็มไปหมดแล้วแดกไม่ทันบองกง เฮ้ยโน็อตนี่ปลาปลาปลาหมอทะเลหมอทะเลนี่ต้องกินกับอะไร
หมอฮะเล หมอเลเนี่ยกินกับเต้าเจี้ยวพี่กินเปล่าๆก่อนพี่
น้ำเจียวนะเอาเปล่าก่อน
ทุกอย่างพี่กินเปล่าๆก่อนร้านผมอ่ะ
อ่าเปล่าก่อน
พี่จะกินเปล่าๆก่อนเพราะว่าถ้าเกิดพี่ไม่กินเปล่าๆอ่ะเราจะไม่รู้รสไงว่ารสชาติเป็นไง
เออ อืมอ้าวนี่หมอทะเลเมื่อกี้เป็นเป็นที่ไปอีเจจีเมะมาเนี่ย
จ้ะ ใช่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 วาง
อีเมโจไดอีเมโจไดนั่นแหละเนี่ย
เฮ้ย
อืม
คือที่เราอยากให้พี่กินเปล่าๆเพราะว่าอยากให้รู้ว่ารสชาติมันมีกลิ่นคาวเปล่า
อืมมัน มันเยอะเลย
ถ้ามันมีกลิ่นคาวแปลว่ามันมันติดมันติดไอตัวที่เราทำอ่ะวิธีการทำ
ดี มันใต้ผิวดีมากเลยแล้วก็ต้องจิ้มเต้าเจี้ยวนะ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวพี่
อ่าต้องกินคู่กัน
ครับ
นี่ นี่คือดีไซน์ของเขาแล้วต้องแดกตามเชฟเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาดีไซน์มาให้กินกับนั้นกับนี้ก็ถามก่อน
ใช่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 ครับ
เดี๋ยวพอแดกไม่ถูกแล้วไปบ่นเขาไม่ได้นะ
อืมผมว่าโอเคนะความจริงกินข้าวใส่
อืมกูอยากกินเนี่ย
เอามาเลยครับ
เอาเลยไหม
เอาเลยพี่
ลองหน่อยเอาลำกะปิ
อันนี้เป็นกะละกะปิที่สลักเพชรพี่
อะไรนะ
กะปิที่สลักเพชร
สลักเพชรคือ
เกาะช้าง
อืม
กะปิบางทีมันมีกะปิต้มไม่ต้มใช่พี่ถ้าเกิดเราซื้อกะปิที่มันต้มมาแล้ว
อืม อันนี้กะปิเคยน่าจะกะปิเคย
ใช่มันจะเค็มบางหน่อย
อืม
ให้รสชาติออกเหมือนกับ ครีมครีมไม่มีกลิ่นกะปิหนาๆบางทีกะปิเรากินเผ็ดไป
อืมอืม หอมหอมอ่ะหอมหอม
หอมหอมพอ
หอมหอมอืมอะไรต่ออืมไอ้เก๋าอร่อย
นวลนวลเนียนเนียนๆไป
เอาอร่อยซ้ำก่อนนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิมันต้องทีละคำไม่ไม่เดี๋ยวไม่
เอา
เดี๋ยวอิ่ม
ไหว
เอาหอยดีกว่าพี่ต้องกินวันนี้หอยหมื่นหนึ่งของพี่เนี่ย
เฮ้ย ต้อยต้อยเธอกินก่อน
พี่ต้อยดูนะนี่
พี่เขาชอบกินกินหอยแครง
เรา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 เจาะตรงตุ่มให้มันจะไม่มีเลือดอย่างนี้ก็จริงครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบถั่วตัด
อ่านี่น้ำจิ้มถั่วตัด
สะอาดมากเลยนะ
พี่ดูดิ
นี่น้ำจิ้มปลาเงียนเนี่ยปลาเงียนอ่ะ
ไม่มีแบบ ไอ้นี่เลยอ่ะ
เออใช่บางเงียนบางเงียนใช่ไม่มี
มีไหมปลาเงียนมีไหม ไม่มีอ่ะชอบ
มีแต่คน
เฮ้ย
เอาหน่อยไหม
คนเงียนมันเงียนทุกวันอยู่แล้วเฮ้ยอะไรวะ
เอาลองตัวหนึ่งพี่เสกลองดู
โน้ตพี่เคยกินแล้วแม่งเข้าโรง
เขาไม่กิน
ถ้าเกิดพี่เข้าโรงพยาบาลนะ
พยาบาล
ผมจะไปเล่นไพ่กับพี่ที่แดกเหล้าอยู่ในโรงพยาบาลกับพี่เอา
มัน
เขาอยู่
คือคือที่ไม่กินไม่ใช่อะไรหรอกคือเคยกินแล้วแล้วมันมันมีปัญหาเข้าโรงพยาบาลจริงๆ
ใช่
แล้วก็ไม่กินอีกเลยนะแต่วันนี้เชื่อน้องนะ
เพราะน้องจะไปอยู่ด้วย
แต่เธอ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพาเด็กมาด้วย
ไม่ได้กินกี่ปีละ
กี่ปีละ
หลายเป็นหลายสิบปีหลายสิบปีหลายสิบปีก็ตั้งแต่นั้นมาไม่เข้าไม่กินอีก
หลายสิบปีเลยพี่
เขามีพิษไม่แตะ
เลยกลัวไป
ลองดู
เลย
เลยกลัวไปเลย อืมเอาวะ อันนี้หอยจักรพรรดิมา
จ้ะ
อืม
ผมว่ามันจะหอยญี่ปุ่นแล้วนะ
ไม่คาวเลย
ไม่มีกลิ่น
ตัวใหญ่มาก
ไม่มี
มันจะเย็นนะพี่เพราะว่าเราต้องการให้มันกรอบ
ปกติหอย หอยแครงเนี่ยมันจะคาวๆหน่อย
มันจะมีกลิ่นเลือดพี่
กินแล้วเรารู้สึกว่ามันมัน
มีกลิ่นเลือดมีกลิ่นดินใช่ไหม
อืม อืม
อันนี้เราทำพยายามทำให้มันให้รู้สึกว่าทานแล้วมันรู้สึกสดชื่นเย็นหน่อย
ไม่ชอบ ต้อง ต้องกินกับนี่แหละ
ซีฟู้ดแล้ว
ใช่
เนี่ยถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปพี่เรามีพริกไว้ให้
เออ พอก่อนพอก่อนเธอกินอย่างอื่นก่อนที่มันยังไปไม่ไปถึงไหนเลย
ของปลาไหมพี่ปลาไหม
เอาปลาเอา
ปลาเนี่ยปลาที่พี่นพบอกพี่อ่ะปลานึ่งบวยอ่ะ
อะไร นิ่งบวยนี่ปลาอะไรฮะ
อันนี้ปลาเต่าเต้ยพี่
เต่าเต้ย
ใช่เป็นเต่าเต้ยนึ่งบวยเพราะว่าอันนี้ผมทำอ่ะมันเป็นรสชาติแบบว่าที่เป็นแบบเมืองจีนนะ
เออ
คือเราจะไม่ใส่พวกซีอิ๊วน้ำมันหอยเข้าไปเพิ่มเราจะทำให้มันเป็นรสชาติแบบปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
ใส่ซอสไหมใส่ซอสไหมกินเบาๆก่อนอ่าเบาๆก่อนเพราะเขา
ไม่ต้องเลยพี่เพียวๆเลยพี่โทษครับ
นึ่งมานี่เจียนใช่ไหม
ไม่นึ่งนึ่งนึ่งบวย
นี่นึ่งบ๊วยเอา
นึ่งมาเลย
มาเลย อืม อืมก็บ๊วยบ๊วยมีความเป็นบ๊วยเลย
ผมอยากให้ after สุดท้ายเป็นรสปลาหวาน
อืมนี่
บางทีเราใส่อย่างอื่นรสรสสุดท้ายไม่ไม่หวานปลา
นี่ รสแรกรสแรกมันจะเค็มมาแต่ว่าปลามันก็ตามมาแหละเป็นแต่นี้อร่อย
เค็ม ใส่อย่างเดียวเลย
หมอทะเลอร่อย
พี่มาหมอเลยจัดเลย
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริง
ไอ้ดอกเปรี้ยวนะ อันนี้ลองนี่เค็ม
ๆอ่ะ
อันนี้เป็นปลานึ่งนึ่งซีอิ๊ว
อ่านึ่งซีอิ๊วไอ้
นึ่งซีอิ๊ว
กิ๊บกิ๊บเปรี้ยวเค็มเธอกินยังเอาเนี่ย
กินกินแล้วเมื่อกี้
กินแล้วกินแล้ว
กินตอนไหนวะ
ตักให้ก่อนพร้อมกันนะ
คุณโน้ตเขาตักให้ฉัน
เอาเหรอโอ้โหโอ้โห
ผมเป็นคนต้องดูแลผมจะคบกับพี่ผมต้องดูแลหลังบ้านให้ดีก่อน
เธอ
กูกูดูตามไม่ทันน่ะมันเยอะจัด
ใจเย็นๆนะ
เยอะไปหมดเลย
ผมแนะนำนะครับใครอยากคบกับพี่เสกนะครับช่วยกรุณาเจ๊ต้อยก่อนนะครับ หัวมาที่หลังนะครับ
ใช่
แล้วเราจะอยู่ได้นานนะครับไม่งั้นเราจะอยู่ได้แป๊บเดียว
ถูกต้อง อยู่เป็นอยู่เป็น เรารู้กันอยู่หลังบ้านเราต้องใหญ่เสมอ
เราก็อย่างนั้นพี่เราต้องคุยกับเมียก่อนว่าสบายใจ
อร่อยหอมหอมเค็มๆมามาแบบอ่อนๆแต่ว่า ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เค็มโดดเลยหอมดิ เฮ้ยได้ความหอม
ครับ
ได้ความหอม
เอางี้พี่พี่เอาเลยตัวหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
เขาจะไปอีกนานแล้วก็จะไป
อ๋อ
สามสามจาน
อ๋อถึงตัวสามจาน
ตัวหนึ่งเนี่ยทำได้สามอย่างพี่เสกผมแนะนำให้เอาเอาส่วน
มันทำ ก้างเนี่ยนะให้ให้กูแดกก้างเนี่ยนะ
ตรงกลางไงแหละเอา จิ้มซีอิ๊วหวานหน่อยนี่
นี่นะอ้าว
ส่วนที่ดีที่สุดในจานครับเป็นส่วนนี้ครับ ให้เมียครับนี่ครับ
อืมคือ
พี่กินครับ ให้พี่กินกลางให้เมียอ่าผมบอกแล้วเราต้องอยู่เป็นนโยบายเราเราต้องอยู่เป็น
อันนี้ตัวหนึ่งนี่กินทำได้สามเมนู
สามเมนู
แล้วขายยกตัวหรือว่าขายเป็นจานด้วย
ขายยกตัวพี่
อ๋อขายตัวหนึ่ง
ได้ทำให้สามเมนู
อ่าอย่างนี้สามเมนูนี่เท่าไหร่
สองพันบาท
สองพันบาทก็ได้สามเมนูนะไม่แพงนะ
สามเมนู
เต๋า
ก็ปลาหนึ่งโลไงพี่
อืมเต๋าเต๋าเต้ยด้วย
บางทีเรา เต่าเต้ย
อืม
อันนี้เป็นปลากุดสลาด
กุสลาด
กุศลา
กุสลาดนี่คือเก๋าเก๋ามุกใช่ไหม
ไม่ใช่พี่กุศลาคือกะลังแดงจุดฟ้า
เขาเรียกอะไร อะไรนะ
กะลังแดงจุดฟ้า
ออกกำลังจะแดงแต่จุดฟ้า
แล้วแต่พ่อเลยจ้ะ ให้แม่กินดีกว่า
<laughs>
ถ้าพี่ไม่พอใจผมฟ้องเมียพี่นะเอาอ่ะผมพี่ล้อผมไม่เลิกผมฟ้องเมียพี่ไม่เลิกอ่ะ พี่บ้านแตกแต่แรกขาดนะ
เอาไม่ไม่ให้กูแดกจริงด้วยเอา
เอาดิ
เฮ้ย
น้ำยำแม่
เออให้เมียกูแดกอย่างเดียวกูไม่ต้องแดกเอง
ก็พี่ล้อไม่เลิกอ่ะถ้าเป็นภาษาไอ้กำลังแดงจุดฟ้าภาษาอังกฤษเรียก red coral trout
อือหือ
อืม
เนื้อไม่เหมือนปลาเก๋า
อืม
เนื้อจะนิ่มเป็นลิ่มละลาย
อืม
เพราะว่าเขาอาศัยตามปะการังเขากินอาหารที่มันเป็นสัตว์เป็นอย่างเดียวไม่เหมือนปลาเก๋าที่กินมามีของตายกินก็จะสะอาดกว่า
อันนี้ทอดทอดแบบราดซอสน้ำปลา
อืม
ใช่ครับ
เออ
ธรรมดา ที่เหลือก็แล้วแต่ลูกพี่อัธยาศัยอะไรอยู่หน้าลูกพี่เลยเนี่ยปูไข่อะไรก็ว่านไป
อะไร อันนี้อันนี้ทำอะไรผัดพริก
ปูอันนี้ผัดพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
เนื้อละมุนมากเลยอ่ะ
อืม
ใช่เนื้อก็จะละเอียดกว่า
ขนาดทอดนั่นน่ะ
อืม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขายไงขายไง
ขายตัวนี้ประมาณเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
สี่ขีด
สี่ขีด
เขาขายโลประมาณสักสองพันสองร้อยบาท
อืม ก็ราคาทั่วไปนะ
ป้าถูกที่สุดในกรุงเทพแล้วนะพี่
อะไรนะ
กุศลาดผมขายถูกสุดในกรุงเทพนะ
จริงป่ะ
ถ้าเกิดเป็นปลาเก๋าเป็นอ่ะผมว่านี่ราคาราคาค่อนข้างจะต่ำใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อันนี้คือเราเป็นเนี่ย เป็นเลย
เอ้ยไม่เป็นว่ะตอนนี้ตาย
ไม่เป็นเนี่ยตายตายบ่อ
ตายไม่ใช่
ตายเมื่อเช้าอ๋อโดนโดนใส่น้ำจืดจริงๆคือเป็นนั่นแหละ
เยอะตายที่พาตัวไอ้สัตว์ เหี้ยคนนี้
ได้ข่าวว่าพนักงานหวังดี
หวังดีแม่งไม่ยอมมาพี่ต้อยคิดดูดิร้านผม
หวังดีหรือแม่งวางยาไอ้เหี้ยแม่งตายยกบ่อเลย
มาร้านเนี้ยพี่ดู ปูอ่ะเราแกะให้ทุกคนนะกล้ามอ่ะ
อืม
อ๋อ
นี่ไงให้เราดู
ค่ะ
ดีมากให้
ปูต้องแกะไว้ให้
ให้กูแดกกระดองให้เมียกูแดกกล้าม เออ
บอกแล้วมาทำงานนะพี่มืออาชีพ
อยู่เป็น อยู่เป็นอยู่เป็น มา
กล้ามใหญ่มาก
ผมเนี่ยมีปัญหามาก่อนเปิดร้านใหม่ๆ ทำซีฟู้ดทำขายปูใช่ไหมลูกค้ากินพี่มีเปลือกกึ๊บ
อืม เต็มปากมากเลย
ปูนี่มันแกะยากสุดแล้ว
ฟันแตก
จริงๆปูนี่มันยากสุดแล้วคนเลยไม่ค่อยอยากสั่งเพราะอะไรมันขี้เกียจแกะ
ฟันแตกใช่ แกะใช่อันนี้คือปูผัดซอสพริกแบบสิงคโปร์
และนี่คือ
มันโถทอดพี่
ต้องกินคู่กัน
ต้องกินคู่กัน
อ่า
อันนี้ผมทำเองเพราะว่าตอนแรกผมไปกินที่สิงคโปร์พี่ขอโทษนะครับ
อ่า พี่ก็เคยไปกินในร้านร้านร้านที่เออจัมโบ้ที่มีชื่อเสียงของเขาเลย
จัมโบ้ใช่ไหม อันนี้รสไม่เหมือนเลยนะพี่รส
อ่าลองดู
รสคนไทยเลยเขาว่าถ้าเกิดว่าเราทำรสชาติที่มันเป็นเอ่อ
อ่า
อันนี้กล้ามพี่พี่เอามือกินไหม
เออ นี่นะ
ใช่เดี๋ยวผมหากล้ามให้เมียพี่ก่อน
เออเอาให้เมียพี่ก่อน ไม่เป็นไรพี่พี่พี่กินกล้ามเล็กก็พอ
เป็นไรคุณค่ะ
อื
ให้เมียพี่กินกล้ามใหญ่
ม
ก็แบ่งกับเขาก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่
แม่งเฮ้ยแต่ดีนะเขาแกะให้เรียบร้อยเลย
แกะทุกอันกินได้เลย
ใช่
เรียบร้อยเลย
พี่ต้อยลองดูลองโทษนะครับพี่ต้อยมือนะครับ
โอ้โ
ลองดูนะครับ
ครับ
หเอาลองกินตามเชฟนะ
พี่ลองกินดูก่อน
อืม อืม อืมอืมก็ได้รสชาติ ความเป็นไทยหน่อย
ผมทำไอ้ไอ้ซอสเนี่ยใส่ กะปินะตะกุ้งแห้ง
อร่อยนะ
ขิงตะไคร้
อืม
ไอ้ไม่ใช่ใส่ขิงใส่ตะไคร้
นี่อร่อย
แล้วก็ทำให้มันออกเปรี้ยวเค็มขนมปังผมทำเองใช่ไหมผมก็
อืม อืม
เข้ากับขนมปังมาก
ใส่น้ำตาลเข้าไปหวาน
เออนุ่ม
แล้วเป็นหวานเปรี้ยวเค็มผสมกัน
อืม
ถ้าเราไปกินสิงคโปร์บางทีมันหวานอย่างเดียวนะพี่ กินไม่อร่อย
อืม
ทำไมเราพยายามทำให้รสชาติมัน
ไม่มีรสชาติกินคู่กัน
balance หน่อย กินคู่กันใช่
ดีดี
ของปังนุ่มมาก
นี่ดีอย่างนี้จานเท่าไหร่คนดูอยากรู้แน่นอน
จานหนึ่งเหรอพี่ปูขายอยู่ตัวนี้ประมาณหกขีด
แล้ว แล้วแต่ไซส์
หกขีดโลละสองพันสองก็ประมาณพันสามพันสามร้อยบาท
คู่นี้ใช่ไหม
คู่นี้พันสามร้อย
พอพร้อมไอ้นี่เลยฮะ
ใช่พร้อมกันครับประมาณพันสามร้อยบาท
เราชอบเราชอบ
ดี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 หมดยังฮะ
หมดยังไม่หมดพี่เหลือเยอะพี่กินปลาซาซิมิกันดีกว่า
นี่บ้านปูไข่ดองกูยังไม่ได้ถึงปูไข่ดองเลยนะ
ปูไข่ดองต้องกินอันสุดท้าย
อ๋อโอเค
เพราะมันเป็นเมนูที่ทำให้ผมรวยพี่ใช่ไหมพี่ต้องกินอันสุดท้าย
โอเค ครับซาซิมิมา
อ่าเดี๋ยวจัดให้
ซาซิมินี่คือซาซิมิอะไรครับ
ซาซิมิปลากระพง
ปลากระพง
ผมไม่อยากทำให้มันง่ายที่สุดนะพี่เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรเราทำง่ายที่สุดถูกไหมเราก็พยายามจะให้มันกินเออง่ายที่สุดรสชาติเป็นยังไง
อืม
เพราะบางทีเราไปทำยากๆมากๆมันก็ลำบาก
อืมอ่ะ
เห็นไหมวันนี้เมียพี่ป้อนพี่เลยป่ะ
ต้นเดือนต้นเดือน
อ้าวแล้วใส่วาซาบิมาไหมอ่ะ
อ้าว
จี
ต้อยนี่เราแดกครบทุกเมนูแล้วเหรอมาอีกแล้ว
ยัง
ยังไม่ได้กลับไปอันแรกเลย
นี่หม้อนี้
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งอะไรนะพิเศษยังไง
ต้มยำกุ้งแม่น้ำอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำน้ำข้นปกติเนี่ยมันจะเป็นเมนูที่เราจะไม่สั่งกินตามร้านอาหารเลยพี่
อ่าใช่
แต่เมื่อก่อนเราทำต้มยำกุ้งอ่ะคนโบราณเขาทำอ่ะเขาไม่ได้ใส่นมแต่ถ้ากุ้งแม่น้ำปุ๊บแบบมันมันจะข้น
ต้มยำจริงๆเขาไม่ใส่นมกันหรอก
เนี่ยไม่ได้ใส่พี่เนี่ยไม่ได้ใส่เลย
เออนี่นี่เป็นอะไรน้ำอะไรนะ
น้ำมะพร้าวกับมันกุ้งนี่แหละผสม
น้ำ น้ำมะพร้าวเลยใช่ไหม
น้ำมะพร้าวสองลูกใส่มาเลย
โอ้โหกุ้งใหญ่มากอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้ใส่นม
โอ้ยตายแล้วนี่กุ้งไซส์กี่ตัวโลฮะ
ห้าตัวโล
ห้าตัวโล
ตอนนี้เราเราทำอ่ะเราก็ใส่น้ำมะพร้าวไปเลยมันก็ออกหวานติดน้ำมะพร้าวไปเลย
อืม อืมนี่คือน้ำมะพร้าวเลยอ่ะ
น้ำมะพร้าวก็น้ำมะพร้าวเลยพี่ แล้วก็มันจะไม่เลี่ยนเหมือนกับพี่ที่ใส่นมอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ปกติเรากินทำไม่ได้มันเลี่ยนนะ
ทุกเมนูที่ร้านนี่เชฟโน้ตนี่คิดเองหมด
จ้ะ ผมคิดเองเลยพี่เพราะว่า
คิดค้นเอง
เราคิดเองส่วนมากก็เมนูที่เรากินอยู่บ้านไม่ง่ายนะ
กล้องไหนรับดูที เอากล้องนี้มาจัดไป
โอ้โหดูมือดิเนี่ยดูแม่ดูมือมีแต่มันกุ้งเนี่ย
อืม อืม
คืออันนี้รสชาติมันจะไม่เหมือนกุ้งแม่น้ำบางคนเข้าใจว่ากุ้งไอ้ก้ามกรามอ่ะกุ้งนางอ่ะกุ้งนางมันคือกุ้งแม่น้ำมันคนมันคนละพันกัน
อืม
คนละพันกัน
จริงๆมันชื่อกุ้งก้ามคราม
ใช่
กล้ามคอ
อืม แต่กุ้งเนี่ยนี่นำเข้าจากประเทศถูกไหม
ใช่ครับกุ้งนำเข้า
ตัวใหญ่ตัวถึงใหญ่อย่างนี้
อันนี้กุ้งนำเข้า
คือ คือของไม่ขาด อืม
ของต้องไม่ขาดพี่ บางทีของต่างประเทศไม่ใช่ไม่ดีนะบางอัน
เฮ้ยดีบางประเทศ
ดีบางประเทศต้องเลือก
บางประเทศมันก็ไม่ดี
ต้องเลือก
แล้วแต่ด้วยว่าซับดีไม่ดีที่เอาเข้ามาเพราะว่าอันนี้อันนี้อยู่ในวงการ
ใช่ต้องเลือกต้องเลือก อาหาร
อาหารเหมือนกันเลยเลยรู้ไงซับบางซับแม่งเอามาหลอกต้ม
ใช่ใช่ใช่
มาแดกมันฮะมันกูจะแดกอย่างนี้ ไอสัตว์ขึ้นสมองไอ้เหี้ย อืมมันมากนี่ฉันกำลังมึน เมามัน
เมามัน
เมามันกูจะกินอะไรต่อดี ต้อยฉัน
สุดท้ายแล้วปูดอง
เอาปูดองเหรอ
ปูดองก่อนแล้วพี่จะกินตามสบายนะครับ
กูจะ กลับไปนี่นะเนี่ยมันติดใจมากเลยอันนี้อร่อยมาก
มา
เดี๋ยวดิเฮ้ยปูดองก่อนใจเย็น
เอาปูดองก่อนนะเอามา
เอาดิเอา เอาต้อยเธอกินอันไหนเธอเลือกเอาอย่างนี้ปูดองก็คือยังขายขายเดลิเวอรี่อยู่ไหม
ไม่ขายแล้วพี่
ไม่ขายแล้วเหรอ
ไม่ขายเลย
กินที่นี่อย่างเดียว
ที่อย่างเดียว
โอ้แต่ก่อนเขาดังมากเลยนะใช่ไหมตอนตอน
อืม
ปูดองนี้ไม่ได้ขายเลยพี่ขายร้านอาหารอย่างเดียว
เมื่อแปดปีที่แล้ว อ๋อขายนี่อย่างเดียวก็ไม่ทันแล้วดูดิ
อ๋อไม่ใช่ผมมีขายส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไข่เอามาเติมมาเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
ผมนี่อยากให้มันมีไข่เติมมากเลยถ้ากูเติมไข่เป็นกูรวยแล้วพี่
เออ ใช่
ไม่ต้องมานั่งคัดปูทิ้งอีกอ่ะ
เออเอาอันนี้ที่ถามเลย
กูก็อยากเติมไข่เป็นเหมือนกันน่ะ
บาง บางที่เขาแบบว่าเอาไข่ไปเติมเนี่ยเขาไป
พี่กินก็รู้
เออใช่
เติมได้เหรอ
ก็ เติมเขามีเขามีแบบเอาไปเติมไงที่พวกนึ่งนมสดเยอะๆนะ
เหรอ
เขาเติมอย่างนี้พี่ผม
เออ
ผมสอนไปเอง
เอออ้าวหายแล้ว
ก็เขาก็ผมเป็นคนขายปูอ่ะเขาซื้อปูจาก
เออ
อ่า
เทียทะเลก็ซื้อปูจากร้านกูเพราะกู
สรุปว่าเป็นคนสอนเขา
อืม
เขาสอนผมแล้วมั้งผมรู้งี้เขาปูไข่ปูไข่ไม่เต็มใช่ไหมแม่งก็ซื้อปูตัวนึงสมมติว่าปูไซส์สองตัวโล
เออเอาเอา เออ เออ
แม่งก็ไปซื้อปูตัวหกตัวโล
อ่า
แล้วก็เอาแกะไข่แล้วก็เอาไข่มาเติมมันจะตีไม่เท่ากันทั้งจานนี่หรอก
ใช่ ใช่ มันจะได้มันจะได้ดูสีมันจะไม่เหมือนกันนะ
สีมันจะเหมือนทั้งกระดองพี่
เพราะว่าเวลาปูไข่เนี่ยไข่เต็มเนี่ยมันได้ราคากว่า
ใช่
โอ้ย เธอจะกินไหมเนี่ย
ฉันจะกินอันนี้
อ่าโอเคงั้นฉันเองมา
ผัดเลย
ขึ้นสมองเนี่ยคอเลสเตอรอล
นี่ ไม่เป็นไรแต่สักวันวันนี้อยากกินซีฟู้ดนะ อืม
อืม
โอ้ย สะใจ ไอ้หอยนี่ก็อร่อยนะ
หอยนี่อร่อยพี่ผมว่าหอยนี่อร่อยสุดเลย
อร่อย ใช่ไหม
อร่อยสุด
พี่ว่ามันอร่อยมีรสชาติมากเลย
เพราะว่ามันเป็นรสชาติของธรรมชาติแบบไม่ต้องปรุงอะพี่นะไม่ต้องปรุงเลยเราทำ
อันนี้แดกตามอัธยาศัยได้ยัง
เนื้อแน่น
เชิญเลยครับผม
อันนี้ผมครบทุกเมนูแล้วนะ
ครับผมเชิญเลยครับ
เฮ้ยมีมีอะไรที่เราข้ามไปไหมไม่มีนะ
ไม่มีครับเชิญเลยครับต่อไปนี้ครับผมไปแล้วแล้วจะสบายเดี๋ยวมาใหม่ไปดูกับข้าวไอ
ไม่มีนะ เออเราเรา เอาไปไหนล่ะไปไหนล่ะ อ๋อ เอาไปดูลูกค้าก่อนลูกค้าก็เต็มร้าน
เดี๋ยวมาครับ
อืม อืมอืมชอบหอยนี่มากเลย
สะใจมากเลยนะ
สะใจวันนี้สะใจ
มาที่นี่ทีเดียวได้กินแบบ
อืม
ครบ
ใช่ทุกอย่างเลย
ครบแบบจัดเต็มมาก
คือต้องบอกว่าอาหารเขาแต่ละจานเนี่ยออกมานี่คือ คือแค่หน้าตานี่ก็น่าแดกแล้วอะ คือไม่ต้องไปถึงไหนเลยแค่เนี้ยดูดิแล้วของเขาดีด้วยนะ นี่ไอ้ไอ้ไอ้ปลาเก๋าทะเลนี่ฉันชอบมากเลยอะต้อย ชอบชอบ
ไม่ต้องขับรถไกล
เอออยู่เนี่ยแค่ตรงข้ามเซ็นทรัลบางนาเองครับ
อืม
บ้านปูไข่ดองแนะนำเลย คืออื้อหืออร่อยคือมันได้ของที่แบบมีคุณภาพอ่ะ แล้วราคานะถามผมนะ ผมมาสายกินซีฟู้ด ราคาไม่ได้แพงเลย กินมาเยอะแล้ว คือเรียกว่า ราคา ราคาสมเหตุสมผล
ใช่ค่ะ
ใช้คำนี้ดีกว่า อ่ะ ไป เดี๋ยวเขาจะได้
ไม่ต้องไปพี่กินตามสบายแหละเรา
มาขายของไม่ก็กินซองอ่ะไอ้ช่างภาพมันช่างภาพมันอยากแดกแล้ว
อยู่ถ่ายก่อนเออช่าง เฮ้ยอยากกิน
ให้มันช่วยแดกหน่อย อืมสุดยอดมากบ้านปูไข่ดองครับมาได้เลยแนะนำ สุดยอดสุดยอด
น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไร โอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ ต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำพี่ลง